มันก็ดีเติบนั่นล่ะ แต่เป็นตาย้าน แบบน้ำมันตีแรงแรง เบิ่งเขาต้องใส่เสื้อชูชีพ ย้านเรือคว่ำ เบิ่งกระปุกปลาแดกอิหยังก็ไหลมาเบิด ขอนไม้ขอนตอก ผู้อยู่หัวเรือก็สิโบกเรือบ่ให้ไปทางนั้นทางนี้ โบกเรือแบบบ่ให้ไปทางขอนไม้ ขอนไม้หั้นไหลมาแบบหลายแรง ไปเคิ่งกลาง ไปแบบเคิ่งกลางนะเด้อ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศ น้ำเป็นตาย้าน คาดสายตาเป็นปัดๆ ก็เขาสิมีผู้ขับเรือผู้หนึ่ง แล้วก็ผู้ยืนอยู่บนหัวเรือผู้หนึ่ง เขาสิโบกเรือไป โบกเรือไปแบบให้ไปทางนั้นไปทางนี้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเรื่อยๆ ทางนี้ก็สิเป็นทางกลางแหละ ไปทางกลางขอนไม้หลายคัก ขอนไม้อิหยังกะ ขี้เหงื่ออิหยังอีกกะหลายหลาย กระปุกกระปิกนี่ จะเบิ่ง ขอนไม้ก็มีแต่ขอนไม้ใหญ่ๆ พู้น เรือไปขึ้นขอนไม้ขิดโลดแหล้ว เขาก็สิยืนโบกทางหน้า ยืนโบกทางหน้าเรือ พู้นขอนไม้หลายแรง เป็นตาย้านช่วงนี้ แต่กะ พู้น จะเบิ่ง อันนี้คือบ่อน บ่อนกลางน้ำแม่น้ำโขง หั้นเด้ ผู้โบกให้ไป ผู้ยืนโบกให้เรือไปทางนั้นไปทางนี้ คือแบบว่าขอนไม้หั้นหลายหลายมันจุ้มกัน จักไหลมาแต่ไส แต่ทีปใดแจใด บ่อนนี้แหละหม้อง อ่ากะพินเรือน่ะ แต่ว่าอันนั้นไปถืกขอนไม้ จนบ่มีจิตมีใจ เบิ่งขอนไม้ก็ดาย หลายแรงอีหลี เป็นตาย้าน พู้นน่ะ หลายคักหลายแน่